เรามาดูลูกหมากล่างนะคะ ลูกหมากปีกนกล่างอีคากันนะคะ ตัวนี้เป็นของตาปลุกตาปูนะคะ ก็มิตซูอีคา อีคานี่ก็จะใช้ได้นะคะ แชมป์ใช้ได้ Cedia นะคะ วัดตรงนี้ก่อนนะคะ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิลค่ะ แต่ถ้าเป็นด้านล่างนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะอยู่ที่ สามสิบเก้า มิลนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ บาร์ตรงนี้นะ คือวัดวัดให้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่า เผื่อการเทียบ ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ สี่สิบแปด มิลค่ะ น็อต ส่วนของน็อต น็อตลูกหมากนะคะ อยู่ที่ สิบสอง มิล เดี๋ยววัดตรงนี้ให้นะคะ ที่ลูกค้าชอบให้วัดให้ อุ๊ย ประมาณนี้นะคะ สิบหก มิล ความยาวค่ะ ความยาว ความยาวก็ประมาณ เก้าสิบ มิลนะคะ